แกดูเรื่องนี้นะ
อะไร
บัวไม่ดูหนังเหรอ
เออ
ไม่ดูไม่ดู
นี่เรื่องนี้สนุกจะตาย
จะเล่น pop it
โอ๊ยช่างเหอะมาดูต่อ
แกจะชอบมากเลยอ่ะฉากเนี้ย
บัว
แกจะเล่นอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอ
เออ
ก็ใช่อะสิ
บัวมันเป็นอะไรของมันเนี่ย
อืมน่าจะคลั่ง pop it จนเป็น pop it syndrome แล้วมั้งเนี่ย ดูดิเอาเอาดูแกฉันหิวอ่ะฉันเอาข้าวมากินนะ
โอเค
นี่
นี่แกพี่น่าดู
เฮ้ยหอมน่ากินจังเลยอ่ะ ไปเอาข้าวมากินบ้างดีกว่า
เฮ้ยบัวนั่นมันอะไรอ่ะ
ก็ข้าวไง
ข้าวเหรอแล้วมันทำไมเป็นก้อนๆอย่างนั้นอ่ะ
ก้อนๆอย่างนี้นะ
อืม
เราพยายามทำให้มันคล้ายๆกับ pop it ไง
ว้ายถ้าจะบ้าจริงๆแล้วนะเนี่ย
สงสัยจะอาการหนักจริงๆเลยนะเนี่ย คลั่ง pop it จนบ้าเลย
อืม
อืม กินข้าวแล้วก็กินน้ำซะหน่อยดีกว่าน้ำแข็งก่อนเลย
ดื่มน้ำพี่น่า
อืม
หนูก็อยากดื่มด้วยอ่ะนึงนะอย่าไปก่อนรอตรงนี้ นี่ไง
เฮ้ยนี่มัน pop it นี่นาเอามาแช่เย็นเลยเหรอ
ใช่พอดีอยากทำน้ำแข็งมากินเองอ่ะก็เลยใส่น้ำใน pop it แทน อืม
กับ pop it เนี่ยนะ เมื่อกี้นะฉันเห็นบัวเอา pop it อะไปใส่น้ำแข็งทำเป็นพิมพ์น้ำแข็งด้วยนะ
เฮ้ย
คืออินมากอินเกินไปแล้วว่ะ
บัวนี่มีอาการหนักแล้วนะ
อยากฟัง
นี่แกอินกับ pop it มากเลยเหรอ
อืมก็ฉันว่ามันสนุกดีอ่ะ
อืม เบาๆลงหน่อยก็ได้นะไม่ใช่ว่าทำอะไรทุกอย่างก็เป็น pop it หมดเลยอะ
แกฉันว่ามันมากเกินไปนะ
มันก็ไม่มากนะ
ไม่แต่แกติดหนักมากเลยกับ pop it เนี่ย
ไม่ปะ
ไม่ได้ไงเนี่ยหนักเหมือนที่รุดว่าจริงๆนั่นแหละถ้าแน่จริงอะนะวันเนี้ยก็ทำทุกอย่างให้เป็น pop it เลยดิ
เอ้าท้าอย่างนี้ได้ได้วันนี้ทั้งวันน่ะฉันจะทำทุกอย่างให้เป็น pop it หมดเลย
เอาสิ
เอ้าบัว มีแกที่ไหน pop it ก็อยู่ที่นั่น
แล้วไง
ก็ไม่ได้อะไรหรอก เห็นแกบอกว่าแกทำให้ทุกอย่างเป็น pop it ได้ งั้นแกทำชาเขียวฉันเป็น pop it ได้ไหมล่ะ
ได้เอามาดิ
เฮ้ย นี่นะชาเขียวอ่ะ
ใช่
เฮ้ย หอมชาเขียวจริงๆด้วยว่ะ
ก็มันแน่แล้วแหละฉันเป็นคนทำให้มันกลายเป็นวุ้นชาเขียว อืม อร่อยมาก
เฮ้ยอยากกินอ่ะ
อ่ะเอาก็ได้
เอ้ย บัว ขอร้อง
กินขนมปังดีกว่า หืมหอมมาก อ้าวบัว
ขนมปังเหรอคะ
อืมกินหรือเปล่า
ไม่เอาหรอคะจะกินขนมปังแบบ pop it เท่านั้น
อืม
นี่
ว่าปิดอีกแล้วเหรอ
ดู ก็หนึ่งวัน pop it ทุกอย่างไง เนี่ยดู ให้ feel เหมือนโดรายากิเลย อร่อยมากรสส้ม อืมเนี่ยสตรอเบอรี่ อืม อืม มันอร่อย มันพอดีคำ ขนมปังมันนิ่มมาก texture คือดีมาก มีแยมแปะอยู่ข้างบนรสองุ่นส้มสตรอเบอรี่ กินแล้วรู้สึกโลกของ pop it เฮ้ยมันเหลือแค่สองอะนะ พี่น่า
เอ๊ะ เสียงอะไรเหมือน pop it อะ บัวก็เล่นโทรศัพท์นี่ ก็ไม่ได้เล่น pop it งั้นเสียงมันมาจากไหนวะ เฮ้ย นี่แกเล่น pop it ในโทรศัพท์เหรอ
อืมก็ไปเก็บ pop it ไง เห็นไหมแกฟินมากอ่ะ ดูดิดูเสียงดิ
อืมเยลลี่อร่อยว่ะ
เฮ้ยรุด
หืม
กินอะไรอ่ะ
เยลลี่ไง รอบนี้เธอทำให้ pop it เนี่ยกลายเป็นเยลลี่ได้ปะ
ง่ายๆรอดูนะเดี๋ยวฉันทำให้แกตะลึงเลย
จัดมา
A few moments later.
เฮ้ย โห โห ทุกอย่างเป็น pop it หมดเลยอ่ะบัว
ใช่
อุ้ยโหกินได้หมดเลยปะ
กินได้
จริงเหรอ
กินดิ
งั้นขออันนี้นะสีม่วง
อร่อยปะ
อืม อร่อยบัวแกทำยังไงอ่ะฉันอยากทำเป็นมั่ง
ได้ เดี๋ยวฉันสอนให้ ไปกัน
อ๋อโอเคโอเค
อุ้ยทำอะไรกันอ่ะ
ก็รู้นะคะติดใจในเยลลี่ pop it ของบัว ก็เลยสอนรสทำ
ใช่ใช่
อุ้ย พี่ดาลองชิมดูสิ แนะนำอันนี้อร่อยมาก
อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอ่ะ
ขนาดบัวกินก็ยังอร่อยเลยเนี่ย
ขอทำด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวบัวจะสอนวิธี อย่างแรกนะเราก็ต้องมีหม้อ
โอเค
แล้วก็มีที่คน หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครึ่งหม้อ อ่ะพอ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปสามช้อน หนึ่ง สอง สาม แล้วเปิดแก๊ส แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย หลังจากนั้นก็ใส่ผงวุ้นได้เลย พอมันเข้าที่แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วเราก็ไปผสมกับน้ำผลไม้ที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลย แล้วเราก็เอาวุ้นที่มันละลายมาใส่ในน้ำผลไม้ต่างๆได้เลยค่ะ
มาพี่หน้าขอเท
ได้เลยค่ะ
เทเลยนะ
ว้าว
อันนี้ก็จะเป็นน้ำเขียว เสาวรสบลูเบอร์รี่ องุ่น น้ำแดง แล้วมาคนกันเลย หลังจากนั้นเราก็เอา syringe มาดูดน้ำใส่ใน pop it ได้เลย
โอ้ย
อุ้ยสนุกอ่ะ
จริง
จริง เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลย
โอเค
โอเค
A few moments later.
นี่หลังจากที่เอาไปแช่ตู้เย็นแล้ว มันก็จะแข็งอย่างนี้ไง เห็นไหม
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
งั้นเราก็มาแกะกันเลย
ว้าว
ว้าว มาพี่หน้าต่อ อู
นี่ต่อไปของพี่รุ่นนะ
สวยอ่ะ
นี่
น่ากินใช่ไหมล่ะ ลองชิมไหม
โอเค
มา ขอสีม่วงกันชอบกินองุ่น หืมอร่อยหอมกลิ่นองุ่นมากเลยแก
อืม
อืม
อร่อยกันใช่ไหมล่ะ เนี่ยทำง่ายก็ง่าย อร่อยก็อร่อยด้วย แล้วชอบคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้บัวด้วย กดติดตามช่องทางทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ TikTok ทางนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย